ช่วง ดร.ปูพาทำวิจัย
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปูหรือดรปูจากเพจ Researcherthailand นะคะ คลิปนี้พาทำงานวิจัยเราจะบอกว่า เฮ้ย ใกล้สอบ defend สามบทแล้ว ใกล้สอบ defend ห้าบทแล้ว แล้วเราจะทำยังไง คือแบบเครียดไหมเครียด พี่เห็นน้องๆหลายคนที่แบบว่ากำลังจะจบปริญญาโทปริญญาเอกอะโทรมาหาพี่ปูบางคนก็ไลน์มาบอกว่าพี่ปูคะช่วยแนะนำเทคนิคในการอ่านหนังสือก่อนสอบ defend วิจัยหน่อยว่าจะอ่านยังไงดีอ่ะข้อที่หนึ่งทำความเข้าใจก่อนนะว่าในห้องสอบอะอาจารย์เขาอะอยากให้เราจบทุกคนอันที่หนึ่งก่อนนะทำความเข้าใจก่อนว่าอาจารย์อะรักเราทุกคนและอยากให้เราจบอย่าคิดว่าอาจารย์อะเขาจะมาเชื่อเฉือนหรือว่าทำร้ายคุณทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยอาจารย์เขาต้องการให้เราจบฉะนั้นตี mindset ในหัวก่อนว่าหลงรักอาจารย์ที่ปรึกษาให้เป็นข้อที่สองถามรุ่นพี่ว่าเวลาเขาเตรียมสอบอะเตรียมยังไง เพราะบางทีอ่ะคิดเองเออเองอ่ะมันไม่ถูกหรอกถามคนที่เขาเคยผ่านประสบการณ์ด้านนี้มาว่าอาจารย์จะถามอะไรบ้างเมื่อรู้เฉลยแล้วมีเด็กเล็กๆมีพวกลิงสิงสาราสัตว์มีม้ากระต่ายลิงชอบมาป่วนพี่แถวๆนี้เมื่อกี้ก็น่าจะลูกช้าง เออนั่นน่ะ ช้างร้องแป้นๆมาแล้วแล้ว หลังจากนั้นเมื่อคุณถามรุ่นพี่เสร็จขั้นที่สามทำไงรู้ป่ะจดว่าไอ้ที่ไปคุยกับพี่มาเนี่ยเขาให้ทำอะไรบ้างขั้นที่หนึ่งก็คือง่ายๆคุณนะดูไปเลยว่าชื่อเรื่องคุณอะไรแล้วปัญหางานวิจัยคืออะไรแล้ววัตถุประสงค์มีอะไรแล้วก็ไปดูขอบเขตของงานวิจัยและอีกอันนึงนะก็คือหัวใจของงานวิจัยก็คือกรอบแนวความคิดพอได้อย่างเงี้ยนะอีกอันนึงดูวิธีการวิจัยอ่านตรงวิธีการวิจัยเสร็จก็ดูผลวิจัยว่าเอ้ยไอ้ผลเนี้ยมันตอบโจทย์วัตถุประสงค์ว่าอย่างไรมีวัตถุประสงค์สามข้อเอาผลให้ได้สามข้อแล้วก็แค่ดูอภิปรายผล เสร็จแล้วข้อเสนอแนะเตรียมสอบเนี่ยกับงานวิจัยเนี่ยมันง่ายนะมันมีแค่นี้เสร็จแล้วพอคุณทำสรุปเสร็จทำ PowerPoint ขั้นตอนที่สี่ทำ PowerPoint จะเป็นการสรุปอีกรอบหนึ่งทำ PowerPoint ทำ PowerPoint เนี่ยรอบแรกมันไม่สวยหรอกเทคนิคพี่ปูอะ PowerPoint อะรอบที่สามอะอันนั้นแหละเอาไปใช้สอบได้ข้อที่ห้าฝึกซ้อมจากสคริปต์ที่คุณทำในขั้นตอนที่สามมั้งสามหรือสี่นี่แหละแล้วก็ ดูกับ PowerPoint ซ้อมหลายๆรอบซ้อมจริงๆซ้อมเพื่อให้มันเข้าเนื้อพอซ้อมเข้าเนื้อเสร็จเนี่ยทำจนชินถามคนว่าเฮ้ยพี่ปูแม่งต้องซ้อมกี่รอบในมุมนะกูตอบให้สิบครั้งซ้อมหน้ากระจกเนี่ยแล้วอีกรอบหนึ่งสองรอบสามรอบรอบที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยลองหาคนมาฟังแล้วให้เขาถามแล้วเราตอบแค่เนี้ยคุณก็เข้าสอบได้แล้วนะพี่ปูว่ามันไม่ยากแต่อยู่ที่คุณอะจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองค่ะก็ลองดูบรรยากาศสวยๆในมุมพี่นะถ้าทำเสร็จสอบเสร็จแล้ว ก็ให้รางวัลกับตัวเองพาตัวเองมา สูดอากาศดีๆมาดูสิ่งสวยงาม ดูนกบิน ดูโลกกว้าง โหให้รางวัลตัวเองแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าพาทำงานวิจัยบายดร.ปูนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ช่วงชวนกินบายดรปู
สวัสดีค่ะพบกับพี่ปูหรือดร.ปูจากเพจ Researcherthailand นะคะ โหจะบอกว่าอยู่ที่นี่คุ้มมากเลยทริปงวดนี้ปกติมาคือคุ้มเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ข้างในมาปุ๊บก็เย็นมานอนแล้วก็ไป วันนี้คืออยากกินมากคราวก่อนมาแล้วมันติดโควิดตรงนี้ยังไม่เปิด วันนี้ก็เลยได้กินจริงๆร้านเค้กคาเฟ่ในไมโอโซนนี่ค่ะของโปรดที่ราสเบอร์รี่ชีสเค้กกินให้อ้วนไปเลย กินให้ไขมันจุกอกไปเลยเพราะงวดนี้คือกินไม่ได้เอาสุขภาพนะคะงวดนี้มากินอย่างเดียวและนี้อันนึง นี่แค่อัดคลิปก็กลืนน้ำลายละ Duo Muffin ทำไมต้องเป็น duo duo ก็คือสอง นี่ไง มี dark chocolate กับ white chocolate อันนี้ black chocolate น่ากิน กินไหมพี่อาร์ตกินไหม จะอ้วนถึงไหนเนี่ยเราบอกว่าเราไม่เอาความอ้วนเข้าตัว แล้วนี่สิ่งที่เราทำคืออะไร เอาความอ้วนใส่ตัวค่ะ เนย ละลายในปาก อร่อยมากขอบอกแต่ว่าคือพี่อะมารอ รอตั้งแต่เช้าแล้วแหละตั้งแต่เก้าโมงกว่าแล้วน้องเขาเพิ่งเปิดด้วยความที่เราอยากกินมากเราก็มานั่งรออยู่ข้างนอก อืม แต่ว่า
เปรี้ยวไหม
กาแฟยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอเครื่องก่อน
รสชาติเป็นไงพี่บลูเบอร์รี่
อร่อย โคตรอร่อยเลย นี่เดี๋ยวชิมก่อน ก่อนว่าเป็นยังไง เมื่อเช้าพี่กินอาหารเช้าแล้วก็บรรยากาศดีนะ กิน กินมัฟฟินกับ ใส่แยมด้วย อืมอืม อืม อร่อยดิ
หวานหวานไปไหมพี่หรือ
หวานไหมหรอก็หวานหน่อยนึงนะ กาแฟยังไม่มีก็กินน้ำดื่มอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ทำไมพี่ถึงชอบน้ำดื่มอันนี้รู้ไหม รู้ไหมว่าขวดเนี้ยใครเป็นคนออกแบบถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นเจ้าของเสื้อผ้า ดี แอนด์ จี เป็นคนออกแบบขวดเมื่อก่อนน้ำดื่มมันก็จะเป็นขวดสี่เหลี่ยมหรือกลมๆธรรมดาหลังจากนั้นน่ะ พี่เรียกยี่ห้อนี้พี่เรียกภาษาฝรั่งเศสไม่ถูกหรอกพี่เรียกว่าอีเวนต์แล้วกันนะ ใช่เขาจ้างนักออกแบบดีไซเนอร์มาออกแบบขวดมันก็เลยทำให้วงการน้ำดื่มอ่ะขวดไม่ใช่ขวดกลายเป็นว่าวงการ packaging ก็เกิดขึ้นจากการ เปลี่ยนแปลงของน้ำดื่ม ตัวนี้เห็นไหมทุกเรื่องราวมี story หมดเลย ถามว่ารสชาติน้ำมันต่างจากที่อื่นไหมตรงที่ใครเป็นคนออกแบบมันต่างกันตรงที่ขวด มันต่างกันที่รสชาติแล้วมันก็ต่างกันที่รสนิยมค่ะ นี่แหละค่ะรสนิยมในการกินมันทำให้เรามี feeling feeling เนี้ยหล่อเลี้ยงให้เราอะคิดอะไรก็ได้ที่เราอยากได้คิดอะไรก็ได้ที่เราอยากให้เป็น แล้วคิดอะไรก็ได้ที่เราลงมือทำได้ด้วยตัวของเอง พี่ปูขอไปกินก่อนนะคะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ เฮ้ยเฮ้ยรถเป็นไรไว้ตันตัน
อ่ารถเป็นไรอ่ะ
โซ่หลุดว่ะ
โครงแตกอะพี่
ของผมยางแตกอะครับ
เฮ้ยสงสัยต้องเข้าอู่แล้วมั้ง
อู่อะไรอ่ะ
อูอะไรพี่
อู่อะไรอ่ะ
อูอะไรอ่ะ
อู่อะไรอ่ะ Researcher Thailand ไงล่ะ
โอ้โห
โอ้โห